เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมา unbox อันนี้นั่นเองนะผมซึ่งมันเป็นตัว HotShoe กล้องนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะผมก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยละกันนะครับนะเอาละผมก็ตอนนี้นะครับ ผมได้แกะออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นตัว HotShoe Adapter นั่นเองนะครับเอาไว้เสียบกับ HotShoe ตรงนี้ แล้วก็ต่อเป็นสกรู1/4นิ้วนะครับนะ เอาละผมก็ตอนนี้นะ HotShoe Adapter ก็หน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะผม ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะเอาไว้เสียบกับ HotShoe อย่างนี้นะผม ชึบ แล้วเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เปิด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 ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยล็อกนะครับนะแค่นี้แหละครับ เอาไว้ติดกับ HotShoe นะครับ แล้วก็จะเป็นสกรู1/4นิ้วนั่นเอง เอาไว้ติดพวกขาตั้งกล้อง เพื่อจะเอาโทรศัพท์มาใส่ก็ได้ หรือว่าพวก Atomos พวกจอมอนิเตอร์แยกนะครับนะ แต่ว่า อันนี้มันราคาไม่กี่บาทนะไม่ค่อยแนะนำให้ไปใส่ถึงขนาดจอมอนิเตอร์นะครับนะ เดี๋ยวมันจะอาจจะแบบหลุดออกมาเองอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อ่ะอย่างขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับนะ นี่พอเราแกะออกมาก็จะเป็นตัวไอตัวที่จับขาหนีบโทรศัพท์นะครับนะ ตรงนี้ครับเป็น HotShoe Adapter นะครับ เสียบลงไป แต่ว่าปัญหาก็คือมันต้องหมุนนะครับเนี่ย มันต้องหมุนนะครับ นี่คือข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะครับ มันต้องหมุนเองอ่ะ มันหมุนด้านไหนวะเนี่ย ก็แนะนำว่าก่อนจะมาใส่กล้องหรือ HotShoe นะครับ ก็ใส่ให้มันเรียบร้อยก่อน อ่ะเพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ตัวที่จับมือถือนะครับ เอาไว้ใส่กับมือถือนั่นเองนะผม อ่ะอย่างอันนี้นะมือถือนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ นี่หน้าตาก็ออกจะมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะนี่ แค่ตัวนี้ตัวเดียวนี่ถ้าเกิดมีขาจับกล้องนี่ทำได้ขนาดนี้เลยนะครับนะ แล้วเราก็เสียบ HDMI เอาเข้ามานะครับนะ นี่แหละ ประมาณนี้แหละฮะสำหรับไอตัวสกรู1/4นิ้วที่ติด HotShoe นะครับนะ ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ร้านนี้สั่งค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่ามันอยู่ที่ประเทศจีนนะครับนะ มันโคตรนานเลยประมาณ โหหลายวันมากอ่ะ หลายวัน มากๆเลยนะครับนะโอเคครับก็สำหรับที่วิดีโอนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับตัว อะแดปเตอร์นะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้จริงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ มันอาจจะร่วงหรือเปล่า เพราะว่าของมันอันละ20กว่าบาทเองนะครับ อันเนี้ย มันถูกๆมากนะครับนะ ซึ่งผมไม่แนะนำเอาไปต่อจอมอนิเตอร์จริงจังนะครับ พวก Atomos Ninja 5 Blackmagic Video Assist หรือว่า YoloBox เนี่ยไม่ควรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันอาจจะร่วงลงมานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะร่วงไหมนะ แต่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว โทรศัพท์ก็หนักประมาณ 200-300 กรัมนะ ขาตั้งกล้องอีก 20-30 กรัม มันก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับนะ โอเค ประมาณนี้แหละ โอเคครับ บ๊ายบาย